อ่ะนี่จากเดอะล็อกฮะ
เดอะล็อก
เดอะล็อกเขาถามว่าปลากระโห้ผสมกับปลาคาร์ฟได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ถ้าได้กูทำไปนานแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมพยายามตามหาปลากระโห้เผือก
นะ
แล้วลองดูซิว่าถ้าเอาปลาคาร์ฟตัวผู้แปะสีเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นกระโห้
ครับ
ลายสีแล้วทำไม
ใช่ครับ นะ
ได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้
ไม่ได้คนละครอบครัว
นะครับแต่ว่าปลาตะเพียนได้นะครับ
มาจากคอมเมนต์
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนผสมกับปลาคาร์ฟพอได้
อันนี้ คำตอบ
ได้ครับพอได้ใกล้เคียงกันมากกว่านะ
อย่างใกล้ คือง่ายๆว่าไอ้ family อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่มึงทำไปมึงพูดไป
อ๋อก็กูเห็นมึงคุยกันอยู่กูก็แบบ
มึงก็อย่าสนใจ
โอเคอ่ะ ปลากระโห้ห่างกับปลาคาร์ฟมากกว่าปลาตะเพียนกับปลาคาร์ฟ
ครับนะครับ
จ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาตะเพียนคือคล้ายๆกับปลาคาร์ฟมากกว่า
ครับ
ปลาคาร์ฟใกล้ชิดปลาทองมากกว่า
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระโห้ห่าง
ห่างนะครับ
ถ้าได้กระโห้เผือกผสมปลาคาร์ฟได้เมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะสามารถ
ตันโจ180 เซน
ส่งออกปลาที่เรียกได้ว่าสุดยอด
สุดติ่งเลย
คือลองนึกดูปลาคาร์ฟเนี่ยมันก็คืออยู่ในครอบครัวไล่ตั้งแต่ปลากระโห้คือใหญ่สุด
ครับนะ
ไล่ลงมา grass carp อะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
ครับ
มาจนถึงพวกเนี้ยนี่คืออยู่ในครอบครัวเดียวกันแต่มันผสมข้ามไม่ได้บ้างได้
จ้า
ฮะ
บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
กระโห้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้
นะฮะ
แต่ถ้ากระโห้ ได้เมื่อไหร่
มีลายเป็นปลาคาร์ฟเมื่อไหร่นะฮะ
โอ้โหคุณลองนึกดูครับว่า
ไปแต่งไหมถอดเกล็ดแต่ง
ฮะ มันเป็นปลาธรรมชาติที่ยังไม่เห็นกระโห้เผือกด้วยใครมีกระโห้เผือกช่วยแนะนำหน่อยนะฮะ
นะฮะไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยบ้านที่เราไปนั่นกระหัวเผือกปะ
มันไม่เผือกอะมัน สีอ่อน
นะฮะ
แต่ถ้าเผือกต้องตาแดงเลยไอเนี้ยค่อยแปะสีได้
สี อ๋อ เอาไบโน่ไปเลย
อาบิโน
อันคุณ
คุณเขมชาติพันธ์สุขสันต์
เขมชาติบอกปลาคาร์ฟตัวเมียไข่ในท้องแก้ยังไงดีลองบีบไข่แล้วมันไม่ออกคุณต้น
นะครับ
ครับ
คุณในฐานะที่คุณสัมผัสปลาเยอะๆไอ้ตรงนี้มันจะแก้ไขปัญหายังไงฮะ
ต้องเช็คดูว่าท้องที่มีไข่ฮะนิ่มหรือแข็งนะ ฮะ
ถ้าท้องนิ่ม
ถ้าท้องนิ่มให้หาตัวผู้มา3ตัวนะฮะแล้วก็แยกมาใส่บ่อยางหรือบ่อปูนนะฮะแล้วก็ให้ปลาไล่ แบบธรรมชาติ
น้ำสดๆใหม่ๆนะฮะน้ำสะอาดสะอาดมากนะฮะ
น้ำใหม่นะครับ นะครับ แต่ถ้าท้องแข็งนี่
ทำไม
ไม่ประสบความสำเร็จนะไม่ออกนะครับ
มันไม่ออก ใช่
ยังไงก็ไม่ออกหัวเราะ
นะครับ
ใช่
ท้องแข็งไปเลย
เลาะท้องแข็งนะผมว่าจะเล่นอยู่ตรงนี้
คือจริงๆทำไมต้องเป็นพอไปปล่อยเนี่ยทำไมต้องเป็นน้ำใหม่
แต่จริง ปกติปลาเนี่ยพอถึงฤดูช่วงประมาณที่มันมีอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะท้องนะ
ครับ
นะครับ
ในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะท้องอยู่ช่วงอย่างที่ผมบอกอะพฤษภามิถุนากรกฎาแถวเนี้ยแต่เมืองไทยความที่อุณหภูมิมันสูงมันออกไข่ได้ตลอดเวลาเลย
นะครับ นะครับ
บางคนอย่างพวกเรานิยมเลี้ยงแต่ตัวเมีย มันก็ไม่มีตัวผู้ไปเริ่มอะไรนะไปเหมือนกับไปกระตุ้น
ครับ
นะมันก็ไม่ค่อยท้องจนออกไข่แบบเยอะขนาดนั้น
ครับ
อ่า
นะ
นะ
เราไม่ค่อยเจอปัญหาที่มันไข่จุกตายเหมือนบางคนก็มี
อืม อืม
นะฮะ
นะฮะการเลี้ยงผสมทั้งตัวผู้ตัวเมียในบ่อเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
มันเกิดการกระตุ้นนะครับเพราะพวกนี้มันมีฟีโรโมนของเพศมันอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้เกิดการท้องเกินนั่นมากๆสำหรับท่านที่รำคาญหรือกลัวก็ทำอย่างที่ต้นบอก
ครับ อ่า
ครับ
แยกออกมาใส่อ่างยางเอาน้ำใหม่ๆใส่ตัวผู้ไปสัก 2-3 ตัว
นะ นะมีสาหร่ายเทียม
สาหร่ายเทียมไปสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับเป็น
นะฮะ
อ๋อ
ตีออกเยอะๆตีออกเยอะๆเนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าผม
เหมือน มันก็เหมือนคนน่ะนะต้องมีบรรยากาศบ้างสิ
ค
จะไปของอะไร
นะฮะ
ืออย่างนี้
เดิมๆไม่ได้หรอก
ต้นเขาไม่กล้าพูด ว่าถ้าท้องนิ่มเนี่ยเตรียมตัวเลยเดี๋ยวสลัดไข่แต่ถ้าท้องแข็งเนี่ยเตรียมตัวเลยเดี๋ยวไม่รอด
นะครับ ไม่ใช่
จริงเหรอ คือถ้าจับแล้วมัน
ที
ต้องเช็
่พูดว่า
แข็ง
คใช่ต้องเช็คบ่อยๆนิดนึงนะถ้าเกิดว่ารูปร่างปลากินสมบูรณ์นะแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะ
จุกไข่ตายเนี่ย
อืม
ต้องอย่างเดือนละครั้งเลยยังมาเช็คได้นะว่าถ้าเกิดท้องนิ่มแล้วควรจะแยกออกไปไล่ไข่หรือยังอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าปล่อยไว้นานๆนะ ไข่ที่เยอะนะจะทำให้มีผลเสียกับกระดูกของปลาด้วยนะ
อ๋อมันจะคด
แอนคดนะครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะ
เน่าผมก็เคยเจอนะที่บ้านที่แบบว่าจุกไข่ตายเพราะว่าจุกไข่ตายเนี่ยหมายความว่า
ครับ นะฮะ นะฮะ
ไข่เนี่ยมันถูกผลิตมาเยอะมากแล้วมันออกไม่ได้
ครับ นะฮะเอา
อ่า
เมื่อมันออกไม่ได้มันก็ค้างอยู่ในนั้นพอมันค้างอยู่ในนั้นแทนที่ร่างกายมันจะดูดซับเอากลับไปใหม่
ไม่ได้นะ ครับ
ครับ
มันไม่กลับมันก็เน่า
นะฮะ นะฮะ เน่า
อ่า
อยู่ในนั้น
นะ ครับ
อ่า
จนเวอร์อะ
อ่า
นะครับ
จนเวอร์แล้วสุดท้ายก็ตาย
ตายนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้าเราจะไล่แบบต้นนั่นหมายความว่า คุณต้องมีเพื่อนที่มีปลาตัวผู้
ครับนะฮะ
อืม
ก่อนหรือไม่ คุณก็ต้องไม่มีปลาตัวผู้ตัวเมียผสมกันเลยในบ่อเดียวกัน
ครับ
ครับนะฮะ
เพราะถ้ามีปุ๊บไออาการนี้จะเกิด
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายคนที่เลี้ยงตัวผู้ตัวเมียโดยที่ไม่สนใจและคละกันไปเรื่อยๆจะเหลือแค่ตัวผู้ตัวเมียจะค่อยๆตายหายไปทีละตัวสองตัว
นะครับ
อ๋อเออเออเอออันนี้ดี
แต่ไม่แนะนำให้บีบไข่นะฮะถ้า
นะฮะ
ไม่แนะนำให้บีบ
ไม่มี
ครับไม่นอนครับ
เองนะ
นะฮะเพราะว่ามันทรมานปลามากถ้าทำไม่เป็น
ครับ นะฮะ
จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางยาสลบก่อน
ครับ
นะฮะ
นะวางยาสลบถึงแล้วมีกระบวนการที่จะต้องฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อต้องทำอะไร
ฆ่าเชื้อนะครับ
แล้วก็บีบต้องมีวิธีรีด
อีกเยอะมาก
ครับ
ตำแหน่งการรีดต้องเป็น
ระยะ
นะ
อืม
กดเข้าไปแล้วโดนเนี่ยไปกดผิดกดถูกไปกด
นะครับใช่ครับ
กด
อย่างอื่น
นะฮะ
อวัยวะอย่างอื่น
เข้า
ครับ
ตายอีก
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่นี่ไม่แนะนำ
ครับ นะครับ
ไม่ค่อยแนะนำครับ
ครับผม
นะฮะ
ไล่ถ้าอยากจะไล่จริงๆวิธีที่ต้นบอก
นะครับ
ครับ
นะครับใส่อ่างยาง
แยกกันแล้วก็
นะครับ
แยกมา
เพิ่มตัวผู้เข้าไป
น้ำใหม่เป็นการกระตุ้นว่าฤดูกาลใหม่มาแล้วผสมพันธุ์
อืม
นะฮะ
กันเถอะ
อ่
ครับนะฮะ
คราวนี้ไอ้ตัวผู้มันก็จะไปส
า
นะคีรับ
ถูข้างๆตัวเมียก็พร้อมที่จะระบายออกมา
ครับ อ่า
เมื่อมันออกปุ๊บมันก็จะสลัดของมันกันเองเรา
อ่
ครับ
ก็ไม่ได้เก็บไข่พวกนั้นไว้
า
นะครับ
ครับ
เราก็ย้ายตัวผู้ตัวเมียนั่นนะกลับเข้าบ่อ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้ง
ใช่
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งออกไว้ใน
อืม
นะ
นั้นต่ออีกลูกปลาก็เพียบ
ครับ
ครับ
ไอเหตุผลที่เราเลี้ยงตัวเมียอย่างเดียวเนี่ยคือหนึ่งเราอยากได้หุ่นใหญ่
เรา
หน้ารูปร่างใหญ่นะ
รูปร่างใหญ่ เราได้เปรียบตรงนั้นอันที่สองคือไม่มีผู้ชาย
นะฮะ
นี่คือโรงเรียนหญิงล้วน
ไม่ยิงล้วนนะ
แล้ว
ไม่ใช่สหะเป็นหญิงล้วน
ไม่มีการไปกระตุ้นเขาให้เขาอยากผสมพันธุ์หรือสร้างไข่
ครับ
นะตัดขั้นตอนตรงนั้นไปแล้ว
ครับ
นะครับ
เพราะว่าเราไม่อยากผสม
ครับ อืม
เพื่อจะได้ให้มันไม่มีไข่มัน
นะ
อืม
มีไข่ธรรมชาติของมันก็จะไม่เยอะ
จ้า
ครับ
เท่ากับมีตัวผู้อยู่ในนั้นด้วย
นะครับ
จ้า
นะ
แล้วก็พอจริงๆตามธรรมชาติไข่จะโดนดูดกลับไปในร่างกายเองนะ
อ่าอ่า
นะครับ
ใช่
นะ
ใช่
มันคือปีนี้ไม่มีการผสมเลยไข่ที่มันเคยสร้างไว้มันก็ร่างกายมันก็ดูดกลับไปแล้ว
อืม ดูดไปดูดไป
ก็ไม่มีอะไรหายไป
อ่าอ่า
นะฮะ
แล้วก็ฤดูกาลใหม่ก็จะมาใหม่ครับ
ไม่ค้างไว้
ไม่ค้างไว้ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
อีกอย่างสำหรับคนที่เลี้ยงปลาประกวดเนี่ยจะไม่ค่อยชอบมีตัวผู้อยู่เพราะว่าพอมันเกิดผสมขึ้นมาเนี่ยมันไปเบียด
อืม
อืม
ตัวเมียเนี่ยเกล็ดหลุดบางที
โอ้
นะครับ
ลายเลยความสวยพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจะไม่สวยอย่างที่คุณวิลลี่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นปลาลายขาวไปหมดเลยเนี่ยเพราะว่ามันถูกผสมเกล็ดมันกระเด็นหลุดไปด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
นะ ครับ อ่า นะฮะ
โดนดูดซึมอย่างที่พี่วิลลี่บอกกระเด็นหลุดเสียหาย
ครับ
ลายกระดำกระด่างอะไรเงี้ยนะ
นะ
อืม
ครับปลาตัวเมียที่ถูกผสมบางครั้งเนี่ยมันโดยเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยนะ
จ้า
มันจะเสียหายในแง่ของความสวยงาม
อืม
นะครับ
ครับ
นะครับ
นะครับ
อ่ะคุณ
Chicken Channel
ชิคเก้น
Chicken Channel
Chicken Channel วิธีสังเกตปลาท้องหรือโรคท้องบวมน้ำสังเกตยังไงจะรู้ได้ยังไงว่าปลาท้อง
อ่า อ่า
ปลาท้องกับท้องโรคบวมน้ำ
อย่างนี้ไม่
นะครับ
อย่างนี้ไม่ใช่ท้องใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ท้อง
อันนี้
ตอบทีละอันก็ได้ฮะ
ครับ นะปลาที่ท้องนะฮะ โดยปกติแล้วรูปร่างปลานะฮะ ก็จะมีถ้าเกิดปลาที่มีไข่นะก็จะมี ฝักไข่ ยาวออกมา balance กันทั้งสองข้างนะฮะ นะส่วนตัวที่ปลาที่
แค่นี้ก็พอแล้ว
บวมน้ำนะ
พอแล้ว
ท้องเขาจะโค้งมากผิดปกตินะฮะ คืออย่างที่เราเรียกกันว่าแบบเป่งออกมานะโค้งมันแล้วก็จะแข็งด้วยนะจับดูจะแข็งจะไม่นุ่มนะ
อืมอืม
ส่วนถ้าปลาไข่ท้องเต็มที่ฝักไข่ก็จะออกมาตรงๆนะฮะแล้วก็ดิ้มหยุ่นมือนะครับ
อืม
ถ้าจะบอกว่ามันเป็นทรงป่องแล้วยาวแต่ถ้าพวกบวมที่เป็นภายในมักจะป่องกลม
นะครับ ครับ
จ้า
ๆนะฮะป่องทรงกลมๆ
เราจับดูแล้วแข็งมากนะแข็ง
อ่าอ่าอ่า
นะอันนี้ไม่ใช่หัวเราะนะไม่ต้องแข็งไม่ใช่นะ
ใช่
ผมขอมีเรื่องกับเขาหน่อยได้ไหมคุณวิลลี่
ผมขอไปฉี่ก่อนได้ไหมคุณก็คุยเรื่องอื่นกันไปก่อนได้ไหม
ได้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 เดินออกได้เดินออกได้เดินออกได้
อากาศเย็นเหลือเกินอ่ะ
เดินออกได้เดินออกได้พี่อ้วนมีธุระเดินได้นะเดินได้ตลอด
มันคำถามเป็นล้านเลยอ่ะ